ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມໝົດທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Unee Channel ຄລິບນີ້ເຮົາຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງບັນຍາກາດການເພາະທານເນາະ ພາສາລືເອີ້ນວ່າເພາະທານ ຫຼືວ່າພາສາລາວເອີ້ນວ່າມາ ມາທຳບຸນ <laughs> ຢູ່ໃນເຮືອນທານເນາະ ກະຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາລົງຄລິບໄປເມື່ອວານນີ້ເນາະ ນັ້ນກໍຄືບັນຍາກາດທີ່ເຂົາເຈົ້າສູດເຄື່ອງທານຢູ່ໃນວັດ ຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນແຫ່ໄປວັດແລ້ວເນາະ ກະກ່ອນທີ່ຈະແຫ່ໄປວັດກໍຄືເລີ່ມ ເລີ່ມຈາກຈຸດນີ້ເນາະ ກໍຄືທາງຄອບຄົວຂອງຜູ້ຍາຕິພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວໃນປີກາຍ ก็ได้มาเฮ็ดหอผ้าหรือว่าเฮือนน้อยเฮือนทานเนาะ หลังจากนั้นก็อยู่ในเฮือนของอ่าญาติพี่น้องคนตายก็มีการเพาะทาน ก็คือคนในหมู่บ้านเนาะจะมาเพาะทาน นั่นก็คือตั้งกองบุญขึ้นมา เพาะทานก็จะมีเอ่อเครื่องธูปเทียนเนาะ แล้วก็มีข้าวสาร มีเงิน สำหรับไผที่มีปัจจัยหลายกว่านั้นก็ซื้อเป็นอุปกรณ์เนาะ เครื่องใช้ของสอย ที่ว่าจะนำไปทานให้คนตาย ไผ ไผมีศรัทธาอันใดก็ซื้ออันนั้นมาได้เนาะ นี่คือบรรยากาศการภาษาลื้อ ภาษาลื้อเขาเอิ้นปั่นปอนเนาะ ก็เกี่ยวกับให้พรกับผู้ที่มาทำบุญ แล้วก็กล่าวถึงดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ ได้บอกว่า เออ มีผู้นี้เด้อ ผู้นี้เด้อ มาทำบุญหา แล้วก็มื้ออื่นจิได้แห่เข้าวัด หลังจากนั้นก็มีพิธีการสูตรสามมื้อสามคืนเนาะ ก็คือคลิปที่เราเห็นไปเมื่อวานนี้เนาะ สำหรับเครื่องทานก็จะประกอบมีโตช้างโตม้าที่เฮ็ดเอาเนาะ ว่าคนแต่ก่อนเชื่อว่าการทำบุญด้วยรูปโตช้างโตม้านี่เนาะ ก็คือให้ผู้ที่ล่วงลับไปหั้น อ่า ได้ ได้วัตถุปัจจัยดังกล่าวเนาะ ก็คือว่าทานช้างทานม้า ก็มี มีช้าง มีงัว มีควาย มีม้าอยู่เมืองสวรรค์หรือว่าอยู่ภพภูมิอื่นเนาะ ถือว่าเอาควายก็เอาไปแก่ แก่ไถเฮ็ดนาเนาะ สามารถ อ่า ช่วย ช่วยคนผลิตข้าวได้เพื่อ เพื่อเลี้ยงชีพเนาะ แล้วก็ช้างก็เอาไว้ เอาไว้ต่างข้าว เอาไว้ต่างข้าวหรือว่าเอาไว้แก่ไม้ลากไม้มาเฮ็ดเรือน ส่วนเครื่องทานก็จะมีหลายอย่างอยู่เนาะ ถือว่าครบเลยแหละที่ว่าเครื่องใช้ในครัวเรือนเราเนาะ มีเสื่อมีหมอน มีเครื่องใช้ในครัวเรือน ครบทุกอย่าง นี่ก็คือรูปของอันคนตาย พ่อหลวงเนาะที่ล่วงลับไปแล้วนั้นในปีกาย แล้วก็ปีนี้ได้มาทานหา นี่แม่นบรรดาเครื่องทานเนาะ มีหมากไม้หมากตอกเครื่องใช้ของสอยข้าวสารอาหารแห้ง ครบสุดเลยเนาะ หลังจากอ่า การเพาะทานก็มีอยู่สอง สอง มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งเนาะที่ว่าให้โอกาสญาติพี่น้องภายในบ้าน มาเพาะทานเนาะ มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง ระหว่างค่ำคืนที่จะแห่ไปก็มี มีการ อ่า งันเนาะเขาเอิ้นงันเครื่องทานก็คือบางหลังคาเรือนบางศรัทธาก็มีการเสพเนาะ ญาติพี่น้องมาทานแล้วเอาเครื่องของมาทานแล้วก็มีพาเข้า คล้ายๆคือกับงานดองเนาะก็มีงานเลี้ยงงาน พาเข้าสามัคคี ที่ว่าผู้เพิ่นมาทาน ภาพบรรยากาศก็คือ มี มีพาเข้าสามัคคีกับอันของ thailue เราจะเป็นเฮ็ด ขนมปาดเนาะ เขาเขาเจ้าเอิ้นขนมปาด บุญ บุญทานของบุญพระเวทลือนี่เนาะจะเฮ็ดขนมปาดสู่กันกิน เวลาคนมาเพาะทานก็เอาขนมปาดเอาข้าวแคบจืน ใส่ใส่โอหรือว่าใส่ใส่ถุงยางให้อัน อ่า คนที่มาทานเนาะให้มีเครื่องติดไม้ติดมือกับเฮือน นอกจากนี้ก็มีพาเข้า มีการ อ่าอาหารหลายอย่างอยู่เนาะ ก็คือเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ดซอย ตามภาษาบ้านๆเราแหละเนาะอันนี้ที่ขาดบ่ได้ก็คือขนมเนาะเครื่องที่ต้อนรับคือขนม ขนมปาดเนาะเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดด้วยแป้งเฮ็ดด้วยแป้งสาลีแป้งข้าวโพดแล้วก็เฮ็ดด้วยมันเผือกเนาะ หลังจากที่กินอยู่นี่แล้วเนาะเวลากลับมาเรือนก็สามารถ อ่า ห่อกับไม้กับมือเนาะก็คือเห็นวิดีโอเนาะก็ได้ขนมกับเฮือนเนาะ <laughs> เจ้าศรัทธาเพิ่นให้เนาะ
รีเทนเนอร์
อย่า
ใส่บิดมือ บอกเขาให้ใส่ตลอดเลยนะสองปี
หลังจากแล้วปุ๊บระยะหนึ่งปีก็คือต้องใส่
แต่ว่าปีปีที่สองใส่กลางคืน
แม่นแล้วก็ปีต่อไปก็คือใส่แต่
ใส่แล้วมัน ใส่ได้สองเดือน มันจะรอดมัน
ฉันกันก่อน
มันแห้งนะ ไล่แห้งเนี่ยตัวนี้มัน
เอ้าใช่
ต้องคิดต้องคิดถึงเงินที่เสียไป ต้องคิดถึงเงินที่เสีย อยู่แรงจะกินตักเทือได้ตอนนี้
ผูกอีหอใส่ดงยาง
ก่อนบ่พอนำก่อน
ใส่
มามา
ผูกใส่เป่า
เอาตั้งเลย
แซ่บสุดยอด
ตั้งเลย
เอ้าเออนำ น้ำแดงดำ เอาไปทางไหนล่ะ
หืม กินกะน้ำมันก็มีน้ำผัดได้ก็มีอืม
เดี๋ยวมันเป็นขี้ล่ำ
นี่ต้องสิเนี่ย
นี่เราพาท่านผู้ชมมาอยู่อีกสถานหนึ่งเนาะนั่นก็คือเพิ่นมีงานเลี้ยงคือกันเนาะแต่ว่ามีเหล้ามีเบียร์แด่เนาะอันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าถ่ายรูปแอลกอฮอล์สิ่งมึนเมาให้เบิ่งเนาะก็เป็นประเพณีต้อนรับแขกเนาะแขกมาแขกมาทำบุญก็ต้องเลี้ยงอาหารแล้วก็มีการคบงันกันก็คือเปิดเพลงเสพดนตรีเป็นเป็นเรื่องปกติเนาะคล้ายคือกับงานดองนั่นแหละแต่ว่าส่วนหลายหั้นจะเฮ็ดตอนกลางคืนเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ญาติพี่น้องมาเพาะทานแล้วก็นั่งกินข้าวสามัคคีแล้วก็เสพฟ้อนรำวงเพื่อเพื่อระลึกระนึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นแหละเนาะแล้วก็เพื่องานครบงานครบงานเครื่องทานเนาะเพื่อจะอ่านำไปวัดแล้วก็สูตรให้คนตายที่ล่วงลับแล้วเนาะโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อ่าแอดมินเอาภาพบรรยากาศการเฮ็ดบุญการเพาะบุญของเผ่าไทลื้อมาให้ชมเนาะสำหรับใครที่มักคลิปสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี